ทำยังไงเขาก็ไม่เชื่อ พยายาม พูด ยังไงเขาก็ไม่ฟัง แต่ว่าคนบางคนก็พูดมาในเชื่อเขาโอ้โหนะถ้าตรงข้ามกับลุงเมื่อไหร่นะเชื่อเลย <laughs> มองแบบใจเป็นธรรมหรือมองแบบอคติ มันก็ต้องถามตรงนั้นใช่ไหมล่ะมองแบบใจเป็นธรรมหรือว่ามองแบบอคติ ถ้ามองแบบอคติก็ใช่ ตามที่เขาพูดนั่นแหละ แล้วแต่เขาจะเอาเลยแล้วกันเอายังไงก็ว่ามาอย่างนั้นตรงๆไป ถ้ามองแบบใจเป็นธรรมเนี่ยมันก็ต้องมองดูเหตุผลมีสาเหตุมีมูลเหตุนู่นนี่นั่น ทุกวันนี้บางคนเขาก็ไม่สามารถจะพูดได้เลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมูลเหตุเกิดจากอะไร ตอบได้ไหม บางคนก็ตอบข้างๆคูๆไป เขาบอกว่าเหตุเฉพาะหน้าเหตุการณ์มันเกิดเฉพาะหน้านู่นนี่นั่น พามาแล้วเกิดการงอแงนู่นนี่นั่นแน่ ถามว่าคุณรู้ได้ไง <laughs> เกิดการงอแงเขาก็สันนิษฐานทั้งนั้น สันนิษฐานไปคิดไปเองสันนิษฐานไปเอง <coughs> ถ้าสร้างสตอรี่ได้ขนาดนั้นก็โอเคแล้ว เอาจริงมันก็จบ เราจะไปเถียงเขาได้ไหมเถียงเขาไม่ได้หรอก เขาสร้างนิยายขึ้นมาได้แล้ว นะ มันแน่นอนอยู่แล้ว หนึ่ง เขาบอกว่า เขาไม่ได้มีปัญหากับลุงมาก่อน เขาบอกว่าอย่างนั้นเขาไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีปัญหากันมาก่อน นะ แต่อย่าลืมนะ FC เรื่องนี้มันการันตีด้วยผลงาน คุณไม่มีปัญหา กับลุงหรอก แต่มันจะการันตีด้วยผลงาน ถูกไหม คุณทำงานน่ะคุณรับเหมาทำงานคุณก็ต้องมีผลงานของคุณถูกไหมล่ะ คุณทำงาน งานใหญ่ๆแบบเนี้ย แล้วผลงานมันไม่ออกเลยมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยโอ้โหเสียมากเลยนะ FC นะ เสียFC ว่าแอดพูดถูกไหมFC ว่าแอดพูดถูกไหม มันต้องการันตีด้วยผลงานใช่คุณไม่ได้มีปัญหากับลุงหรอกไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาไม่เลย มีประเด็นอะไรกันมาก่อน แต่คุณทำงานของคุณก็เพื่อก็ผลงานของคุณเอง ถูกไหมมันเป็นผลงานมันชัดเจนอยู่แล้ว และอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องการอะไร ต้องการให้พ้นไป นะ เอาไว้กับตัวเองเนี่ยมันร้อน ถ้าปัดได้เนี่ยปัดไปใส่คนอื่นได้เนี่ยคนอื่นก็ร้อนไปกูก็สบายแล้ว อะ กูก็สบายแล้ว กูไม่ต้องไปยุ่งอะไรแล้วกูรอดตัวแล้วกูโป่งแล้ว โคตรโป่งเลยนะแต่จะลำบากใจอยู่ คือคนเราทำเนี่ย ใช่คุณโป่งคุณรอด แต่ในใจของคุณเนี่ยแม่งร้อนรุ่มมาก ร้อนรุ่ม เครียด เพราะมันยังสิงอยู่ในใจเนี่ยความรู้สึกมันก็ยังคาใจอยู่ ตราบที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ คุณก็รู้สึกอยู่ในใจของคุณแล้วว่า สิ่งที่ทำลงไปนั้นมันผิด คุณจะรู้สึกได้ นะ มีเสียงสัญญาณมี วิญญาณกระซิบข้างหูอยู่ตลอดเวลาเลยว่าที่คุณทำลงไปเนี่ยมันผิดนะ คุณทำไมไม่พูดความจริง คุณทำไมไม่บอกเราความจริงเข้าไป อะไรคืออะไร ยังไงเขาก็ต้องรู้ นะ คุณปกปิด มนุษย์ได้ คุณปกปิดผีสางเทวดาเนี่ยมันปกปิดไม่ได้ คนอาจจะไม่รู้แต่ผีสางเทวดาเขารู้ ถูกไหม เพราะว่าเขาติดตามคุณอยู่ตลอดเวลา เขาจะหลับตานึกขึ้นถึงได้เนี่ยการเป็นมาเป็นอยู่ยังไงเนี่ยเขารู้ดี คุณหลอกคนอื่นได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าหลอกตัวเองหลอกไม่ได้หรอกโกหกตัวเองโกหกไม่ได้อยู่แล้วคุณก็รู้ในใจตัวเองอยู่นี่แหละว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด ใช่ไหม คุณก็เตรียมรอรับกรรมไปเถอะนะ เอาจริงกรรมนี้กรรมหนักมากด้วยนะ หนักหน่วงมาก เพราะว่าคุณพยายามจะกระทำให้เขาเนี่ย ตุยคาที่ไปเลยตรงนั้น คุณกระทืบเขาได้คุณกระทืบเขาเต็มที่เลย ทั้งที่เขาเนี่ยไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนเลยไม่มี แต่ก็ทำกับเขาได้ ก็คิดเอาแล้วกัน FC ว่ามันจะออกมาแบบไหน ชัดเจนไหม FC คิดว่ามันโอเคขนาดไหน นี่แหละดูเอานะครับ FC นะดูเอา มันผิดมันพลาดมาแล้ว FC บอกได้เลยมันผิดมันพลาดมาแล้วเรื่องนี้ หลายคนนะในหมู่บ้านเนี่ยบางทีก็เสียงแตก เสียงแตกเสียงอาจจะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันก็มี บางคนเขาว่า ส่วนมากเอาพูดง่ายๆแต่ก่อนแรกๆเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยชอบลุงเป็นหลักเลย คนที่ชอบลุงเนี่ยน้อยมากมีน้อย ส่วนมากเขาจะไม่ชอบดีกว่า <laughs> เอาอย่างนั้น เพราะแกเป็นคนโผงผาง เป็นคนพูดหวานบาซ่าพูดจริงจังอ่ะ จริงจังกับเรื่องงานเรื่องการมากอะไรอย่างเงี้ยคนเขาจะไม่ค่อยชอบตรงนี้ เวลา มีงานมีการมีอะไรแกก็จะจริงจังหมด มีเรื่องแบ่งปงแบ่งปันเนี่ยเขาก็จะจริงจังทางนั้นเขาพยายามจะทำอะไรให้มันเป็นโปร่งใสให้มันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไปขัด ไปขัด ไปขัดหลายๆอย่างหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยชอบแล้วการพอมันเกิดเรื่องแบบนี้มาเนี่ยมีหรือที่เขาจะรอเวลาให้มันผ่านพ้นไปได้ มีอะไรเขาก็ใส่ได้เขาก็ใส่ตอนนี้ ใหม่ๆก็อาจจะอ้อมก็แอมมั่งเพราะว่าพอศาลไทฟงท่านตัดสินตูมแค่นั้นนะโอ้โหนะครับชัดเลยเขาว่างั้นเลย <laughs> เห็นไหม แต่เขาไม่สนใจนะว่ามูลเหตุสาเหตุคืออะไรยังไงไม่สนละไม่ฟังละแต่ทางนู้นก็ฟันตูมมาทางนี้ก็ฟันต่อเลยตืบซ้ำเลยเห็นไหม นี่แหละ คนในที่นี้เป็นแบบนี้เป็นลักษณะนี้ แอดฟังจากการสัมภาษณ์นะ ฟังจากหางเสียงการสัมภาษณ์มันเป็นอย่างนั้น เราไม่ใช่ไปรับรู้ได้เองรับรู้จาก ในสื่อนั่นแหละ ใน คลิปเก่าๆเขาก็จะพูดแบบนี้ทำนองแบบเดียวกัน มันก็ชัดเจนว่าหลายๆคนก็ไม่ชอบแกเหมือนกัน คนที่พูดกลางๆเนี่ย ก็มี บางคนก็พูดกลางๆก็คือไม่รู้ไม่เห็นเลย ไม่รู้ไม่เห็นเลยอย่างนั้นเลยเขาจะไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้เลย ใช่มันเป็นอย่างนั้นคุณวีโวมันเป็นอย่างนั้น พอมาระยะหลังๆเนี่ยพอแกดังขึ้นมา FC พอแกดังขึ้นมาหรืออะไรเนี่ย ไอคนที่ไม่ชอบแต่แรกเนี่ยเขาก็มาแปรพักเลยมาเปลี่ยนผันมาแปรพัก มาชอบ ใหม่ๆไม่ชอบตอนหลังมันต้องมาชอบเพราะอะไร เหตุการณ์บังคับให้ชอบไง <laughs> ไม่ได้ชอบโดยธรรมชาติ ชอบเพราะว่าผลประโยชน์มันมาไง เห็นไหมนะ FC ฟังสั้นๆก็พอฟังพอจะเข้าใจนะแบบนี้ ไม่ได้ชอบโดยธรรมชาติ มันมีเหตุผล ที่จะชอบเนี่ยเพราะเหตุผลถึงชอบ ถ้าไม่มีเหตุผลเขาก็ไม่ชอบ <laughs> นั่นคือธรรมชาติของเขาเขาต้องแปลเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนแปลงได้ FC มองง่ายๆ FC มองไอ้นี่แล้วกันมองการเมือง การเมืองเป๊ะๆยังไงอย่างนั้นเลยการเมืองแบบเดียวกันแบบนั้นเลย ไม่มีมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่ถาวร มันเป็นอย่างนั้น นะ <laughs> ตอนแรกก็เกลียดโกรธกันนู่นนี่นั่นพอมีผลประโยชน์เข้ามาโอ้โห นะเข้ามานี่ ลากลิ้นตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนเลย FC คิดดูก็แล้วกัน มันเปลี่ยนได้คนเรามันเปลี่ยนได้ ถ้ามันคุ้มเปลี่ยนได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าแรกๆเนี่ย ตอนหลังก็เข้าทางนี้เลยมันสายไปแล้วการเข้าข้างหลังเนี่ยก็คือเข้ามาช่วงหลังเนี่ยมันสาย ถูกไหมล่ะ เพราะว่าการให้การนู่นทำนู่นทำนี่น่ะมันผ่านพ้นมาในช่วงหนึ่งแล้วมันผ่านพ้นในช่วงนึงแล้ว แต่ถ้าเขายืนยันตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยมันจะมีผลดีกับลุงมากมีผลดีมากๆช่วงแรกๆ มันจะมีผลดีแต่พอตอนหลังๆเนี่ย ถึงจะมาเข้าข้างได้ก็จริงอยู่แต่ก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะว่ามันผ่านขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนไปหมดแล้ว นี่ไงมันก็เลยมี ครึ่งๆเลย นะคนที่ไม่ชอบก็มีเยอะตอนนั้น คนที่ชอบก็มีแต่ก็ไม่ได้เยอะ แต่ปัจจุบันนี้ FC ส่วนมากก็ชอบแกหมดแล้ว <laughs> อะ คนที่ไปให้การฝั่งโน้นก็หันมาอยู่ข้างแกหมดแล้ว หันมาอยู่ทางนี้หมดแล้วคิดดูสิ มันใช่หรือไม่ เห็นไหมแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก หลายๆคนที่เป็นประจักษ์พยานน่ะ มีแต่ขานี้ขาเดียวที่เขาเชื่อถือขานี้มากก็คือปากเอก คนอื่นนี่ไม่เท่าไหร่เลยน้อยมาก อันนี้เด่นที่สุดคือคนนี้คนเดียวเท่านั้นเด่นมาก เด่นกับเพื่อนแล้วเขาก็เชื่อด้วยเขาเชื่อขานี้เป็นหลักเลย เพราะขานี้เขาเนียนกว่านิ่งกว่าแล้วก็ได้ดูได้แบบมีเหตุผล มันจะคล้องจองกับตัวตุ่นเลย พูดแนวทางเดียวกับตัวตุ่นเป๊ะๆบอก9 โมงคือ9 โมงเลยเห็นไหม เขาเห็น9 โมงเลยเห็นไหม <laughs> ตัวตุ่นบอกว่าหายไปตอน9 โมงยัน10 โมงเนี่ยขานี้เขาบอกว่าเห็นตอน9 โมงเศษๆเขาพูดอย่างนี้เห็นไหมมันคล้องจองไหมคล้องจองกันมาก ซึ่ง9 โมงแกอยู่ไหน แกอยู่ในสวนยางเลยเขาเห็นนะผีนั่นน่ะไม่ใช่คน เห็นนะผี ไม่ใช่คน ดูเอาเองนะ FC นะเราดูกันง่ายๆดูกันชัดๆแต่เขาก็เชื่อ แอดไม่ได้แปลกใจหรอก นะไม่ได้แปลกใจ เรื่องนี้ ไม่ได้แปลกใจเลยเขาเชื่อ ทำไมเขาเชื่อ มันต้องมีสาเหตุสิถูกไหมล่ะ มีการสร้างขึ้นมามีสาเหตุแล้วกันเหมือนกับอย่าง ยายแกฟื้น เห็นไหม แกเนี่ยแอดว่าแกอ่านหนังสือไม่ออกด้วยซ้ำไป แต่แกก็เซ็นมาแล้ว เซ็นว่าให้การอย่างนี้ แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าหรือยังไงแต่แกก็ต้องขึ้นไปให้การข้างบนแกก็พูดอยู่ข้างบน พูดด้วยความเป็นจริง มันก็ย้อนแย้งกันไหมล่ะมันย้อนแย้งแต่เขาก็ไม่มาเป็นประเด็นไง เหตุและผลนะ FC จนกระทั่งตุยจากกันไปเลย ตุยจากกันไปเลย มันเห็นหลายๆอย่างนะ ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึง ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยชาวหมู่บ้านเขาก็รู้ดี อันไหนเท็จอันไหนจริง ใครพูดเท็จพูดจริง บางคนเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ไปสืบฝั่งนู้นบ้างเห็นไหมทำไมไม่ไปสืบฝั่งนู้นบ้าง เพราะว่าฝั่งนู้นอ่ะ พิรุธเนี่ยมีมากกว่าเขาพูดไงพิรุธมันข้อพิรุธมันมีเยอะ แล้วก็ตอบมาแบบ ฟังเหตุผลไม่ขึ้นอ่ะมันไม่มีเหตุผลเพียงพอ พอฟังเหตุผลไม่เพียงพอมันก็ต้องคิดไปได้หมดแหละทุกคนมีโอกาสคิดไปได้หมดว่าเอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย สมมุติว่า ทางนู้นอ่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีการทะเลาะกัน เห็นไหม มีการทะเลาะกัน ทะเลาะกัน เรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาพูดง่ายๆเขาทะเลาะกันในหมู่เครือญาติของเขาเองด้วยนะเครือญาติของเขาเองนะ แต่ไม่ใช่เครือญาติสามหลัง มีการทะเลาะกัน มีการขู่อาฆาต ถามว่ามันมีโอกาสไหมที่จะเกิดแบบนี้ขึ้นได้ มีไง แต่ไม่รู้เพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่สืบไปทางโน้นอ่ะอาจจะไปถามอยู่ก็แค่ไปถาม เขาก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่อะไรนี่ เห็นไหม มันก็จบแค่นั้นเหรอ แล้วก็อยากจะถามก็จบแค่นั้นใช่ไหม ไม่ไปต่อ ไม่ลงดีเทลไม่อะไร มันขึ้นอยู่ว่า ตัวตุ่นเขาจะปักหมุดไปที่ใคร มันขึ้นอยู่ตรงนั้น ถ้าเขาบอกว่าเขาสะกิดบอกเฮ้ยคนนี้ มากที่สุดแล้วคนเนี้ยสงสัยที่สุดคนนี้มีปัญหามากที่สุดกับเพื่อน คนนี้แล้วกัน นะ <laughs> เอาแค่นั้นแหละเอาคนนี้แล้วกันก็เอาคนนี้เลย เป็นไงล่ะคราวนี้ FC นี่แล้วไอ้คนที่น่าสงสัยคนอื่นอ่ะที่เขา มีปัญหากันอ่ะ ก็ทำไมไม่ไปตรวจสอบเขาอ่ะ มีปัญหาจริงหรือไม่แล้วทำไม ชาวบ้านเขารู้ เนี่ยบางครั้งเขาก็พูดไม่ได้